กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย วันนี้นะครับข่าวแรก Drew McIntyre ครับบอกถึงเหตุผลที่ต่อสัญญากับ WWE ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวมาให้เราลุ้นกันได้ทุกวี่ทุกวันในเรื่องของการเซ็นสัญญาที่ใกล้หมดลงของ Drew McIntyre หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์ว่าเขาน่าจะต่อสัญญาไปแล้ว หรือบางคนก็มองว่าเขาจะต้องออกจาก WWE อย่างแน่นอน ด้วยบทบาทที่ย่ำแย่ในช่วงนั้น และถึงแม้จะมีข่าวออกมามากมายเพียงใดครับ Drew McIntyre ก็บอกเพียงแค่ว่าเขาจะไม่ให้ข้อมูลอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาชอบและอยากที่จะเห็นว่าจินตนาการของผู้คนเนี่ยมันจะไปได้ไกลขนาดไหน แต่เมื่อไม่นานมานี้ครับมีข่าวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า Drew McIntyre เนี่ยต่อสัญญากับ WWE ไปอีกหลายปี และหลังจากการเซ็นสัญญานี้นะครับ The Rock ยังมอบดาบเล่มใหญ่ให้เป็นของขวัญในการต่อสัญญาอีกด้วย Drew McIntyre ครับก็เลยชักดาบระหว่างกินข้าวมันซะเลย ชักดาบที่แปลว่าชักดาบจริงๆนะครับไม่ใช่ไม่กินแล้วไม่จ่ายตังค์ และเมื่อไม่นานมานี้ครับ Drew McIntyre ก็ออกมาให้เหตุผลในการต่อสัญญากับ WWE Drew McIntyre บอกว่า มันอยู่ในจุดที่ผมมีความสุขดี ผมมีเวลา ผมสามารถมีเวลากับครอบครัวได้มากขึ้น หลังจากที่ไม่ได้อยู่กับพวกเขามาร่วม 20 ปี ผมสามารถควบคุมบทบาทต่างๆได้มากขึ้นและสนุกกับมัน อีกอย่างที่พวกคุณเห็น หลายปีที่ผ่านมาเราพยายามทำงานกันอย่างหนัก ซึ่งนั่นเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ หลายๆคนในตอนนี้เนี่ยสามารถทำอะไรนอกกรอบได้มากขึ้น และนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับผมที่จะโชว์ให้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง ในเรื่องนี้นะครับผมมองว่าเรื่องของการเจรจาสัญญาที่นานของ Drew McIntyre เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่าง ต้องมองย้อนกลับไปนะครับก่อนที่จะเข้าช่วงหมดสัญญาเนี่ย Drew McIntyre เป็นได้แค่ตัวรองมือรองตีนของคนอื่นเท่านั้น มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่จะต้องมานอนให้กับคาเรนคอสกระทืบ ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิดนะครับแล้วมันทำให้ Drew McIntyre เนี่ยดูอ่อนแอลงมากๆ แถมค่าแรงในสัญญาฉบับเก่าของพี่แกก็น้อยมากจริงๆครับคือถูกจ้างในราคาของนักมวยปล้ำพื้นฐานของ WWE เลยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะน้อยกว่าจินเดอร์มาฮาวด้วยซ้ำซึ่งมันน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับงานและสิ่งต่างๆที่เจ้าตัวเนี่ยสามารถทำได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีการเจรจากันค่อนข้างมากในหลายๆเรื่องนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Drew McIntyre ยังมีและนอกจาก Drew McIntyre นะครับก็ยังมีนักมวยปล้ำคนอื่นๆอีกหลายคนที่ต่อสัญญากับ WWE ไปเมื่อไม่นานมานี้ อย่างเดเมียน พรีสหรือเซธ โรลลินที่แม้สัญญาของพวกเขาเนี่ยจะยังเหลืออยู่ แต่ทาง WWE ก็จับเซ็นสัญญาล่วงหน้าซะเลย ถือว่าเป็นการกระทำที่ฉลาดครับ จับต่อสัญญาในช่วงที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ไม่ต้องรอให้ใกล้หมดแล้วค่อยมาเอาใจที่หลังเพื่อต่อสัญญา ข่าวที่ 2 ครับ AJ Styles อยากสู้กับ The Rock ด้วยเงื่อนไขที่เจ้าตัวต้องการ หลังจากกลับมาจากอาการบาดเจ็บด้วยกล้ามเป็นมัดๆนะครับพ่อยอดนักสู้ของเรา AJ Styles ก็กลับมาชิงแชมป์รัวๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการชิงแชมป์กับโรมันเลนแบบสี่เส้าใน Royal Rumble หรือการชิงแชมป์แบบตัวต่อตัวกับโคดี้โรดใน Backlash ถึงแม้พี่แกจะพลาดการได้แชมป์ไปถึง 2 ครั้งนะครับ แต่ว่ากระแสความนิยมด้านลบๆของพี่แกเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากจบศึก Backlash นะครับในการสัมภาษณ์เนี่ยมีคำถามถามกับ AJ Styles ว่าเจ้าตัวจะอยากสู้กับ The Rock บ้างไหม AJ Styles บอกว่าแน่นอนผมสนใจที่จะสู้กับเขา แต่เขาจะต้องเป็นฝั่งพระเอกเท่านั้น ผมไม่ต้องการเจอกับเขาตอนที่เขาเป็นตัวร้าย ผมต้องการที่จะทำให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้น นอกจากนี้นะครับ AJ Styles ยังบอกด้วยว่าเขาต้องการได้ยินเสียงโห่จากคนดูมากกว่าเสียงเชียร์ และเขาต้องการให้คนดูโห่เขาหนักกว่าโดมินิก มิสเตริโอด้วยซ้ำนะครับ ผมมองว่า AJ Styles เนี่ยเหมาะสมกับการเป็นตัวร้ายมากกว่าเป็นตัวดีทุกคน โดยสไตล์การปล้ำและวิธีการพูดของเจ้าตัวเนี่ยมันทำให้เจ้าตัวดูดีมากขึ้นจริงๆ ในช่วงที่เจ้าตัวเป็นพระเอกครับมันดูไม่มีอะไรน่าดึงดูดเลย มันกลายเป็นการจับกลุ่มกับนักมวยปล้ำอย่างกู๊ดบราเธอร์แล้วก็โดนกระทืบไปวันๆเฉยๆ แต่ในช่วงที่เจ้าตัวเป็นตัวร้ายนะครับเขาสามารถออกมาลอบทำร้ายใครก็ได้ ที่ไหนก็ได้ การโอ้อวดความสามารถที่เจ้าตัวมีจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ดีเหมือนกัน รวมทั้งการ sell ท่าบนเวทีเองครับก็ทำให้เขาเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นคนที่โดนอัดหนักๆมากๆ เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันดูรุนแรงขึ้นเมื่อคุณใส่ท่ากับ AJ Styles มันส่งเสริมนักมวยปล้ำคนอื่นๆได้ดีมากๆทุกคน โดยเฉพาะนักมวยปล้ำในฝั่งพระเอก ถึงในความเป็นจริงนะครับ AJ Styles จะเป็นนักมวยปล้ำที่นิสัยดีมากๆคนหนึ่ง แต่ในการทำในสิ่งที่ แต่การได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยมันย่อมดีกว่า และมันจะทำให้มวยปล้ำของเจ้าตัวเนี่ยสนุกมากขึ้นด้วย ข่าวที่ 3 ครับ Undertaker พูดถึงเรื่องราวที่คนเอาลายเซ็นของเขาเนี่ยไปขายต่อ เป็นเรื่องธรรมดาของแฟนๆมวยปล้ำนะครับที่จะต้องการได้ลายเซ็นจากนักมวยปล้ำที่ตัวเองชื่นชอบ บางครั้งโอกาสอันดีก็มาตามสนามบินหรือว่าโรงแรมที่พวกเขาพักอยู่ การได้เจอกับนักมวยปล้ำที่ตัวเองชื่นชอบนอกสังเวียนเนี่ยคงเป็นอะไรที่แฟนๆหลายคนฝันถึง แต่ก็ไม่ใช่แค่แฟนๆเท่านั้นครับที่อยากเจอนักมวยปล้ำเหล่านี้ บางครั้งก็มีพ่อค้าหัวใสเอารูปมากมายให้ บางครั้งก็มีพ่อค้าหัวใสครับเอารูปมากมายให้กับนักมวยปล้ำเซ็นและเอารูปพวกนั้นไปขายต่อเพื่อเก็งกำไร The Undertaker เองก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน The Undertaker บอกว่า พิตสเบิร์กเนี่ยคือที่ที่แย่ที่สุด ผมเคยที่จะต้องเซ็นประมาณ 50 รูปจากคนคนเดียวที่เขาแบกมา และตอนที่ผมเห็นเรียริปลีย์ถูกคนพวกนี้เจอตอนเช็คอิน ชายคนหนึ่งเนี่ยส่งรูปให้เธอหลายต่อหลายรูปเพื่อให้เธอเซ็นลงไป ผมทำได้แค่มองและหันหลังให้เท่านั้น เพราะว่ามันทำให้ผมโมโหมาก หลังจากนั้นชายคนนั้นก็เดินเข้ามาหาผมก่อนที่จะขอให้ผมเซ็น แต่ว่าผมเนี่ยปฏิเสธไป หลังจากนั้นพวกเราก็มากินข้าวกัน ผมเห็นชายคนนั้นสั่งให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาขอลายเซ็นกับผม เธอน่าจะอายุประมาณ 6 ขวบได้ หลังจากนั้นเธอก็เข้ามาหาผม และเธอก็บอกกับผมว่า คุณเทเกอร์ ฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณ ช่วยเซ็นให้หน่อยได้ไหมคะ ผมเขียนคำว่าใส่หัวไปไอ้เวรในรูปนั้น หลังจากที่ผมเขียนเสร็จผมก็คว่ำรูปลง และบอกกับเด็กน้อยว่าให้ถือไปให้พ่อเธอทั้งอย่างนั้น เพราะพ่อนักขายรูปของเธอได้เห็นข้อความในรูปเขาก็โมโหมาก ได้โปรดอย่าพยายามใช้เด็กทำอะไรแบบนี้ เรื่องของการขอลายเซ็นเพื่อนำไปขายเนี่ยเป็นปัญหาที่น่าปวดหัวมากสำหรับนักมวยปล้ำชื่อดัง มันยากที่จะจัดการหรือว่าเลือกที่จะเซ็นหรือไม่เซ็นครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เข้ามาเป็นแฟนๆมวยปล้ำที่ชื่นชอบพวกเขาจริงๆ และมันทำการแยกได้ยากมากๆ เรื่องนี้เองมีนักมวยปล้ำหลายคนออกมาพูดเช่นเดียวกันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเจ็บปวดที่เห็นรูปและลายเซ็นของตัวเอง ถูกนำไปขายเพื่อเก็งกำไร ทั้งๆที่แฟนๆมากมายต้องการมัน พวกเขารู้สึกว่าถูกหลอกใช้ประโยชน์มากกว่าที่คนจะชื่นชมในผลงานที่พวกเขาพยายามจะทำแม้กระทั่งในปัจจุบันนะครับการกระทำเหล่านี้ก็ยังมีมาอยู่เสมอพ่อค้าเหล่านี้มักจะไปดักรอนักมวยปล้ำตามโรงแรมสนามบิน เพื่อขอให้พวกเขาเซ็นรูปให้ บางครั้งนักมวยปล้ำต้องยืนเซ็นนานเป็นชั่วโมงเลยครับ บางคนจะต้องวิ่งขึ้นเครื่องเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเซ็นลายเซ็นมากเกินไป ข่าวต่อมาครับซาอุดิอาระเบียต้องการ WrestleMania และ Royal Rumble ซาอุดิอาระเบียนะครับคือสถานที่ที่หนึ่งที่ WWE เนี่ยมักจะไปจัดศึกใหญ่ที่นั่น ถึงแม้บรรยากาศของแฟนๆ จะดูวุ่นวายไปสักหน่อยระหว่างโชว์ อย่างเช่นมีเด็กที่วิ่งไปวิ่งมาหรือการลุกออกไปข้างนอกโดยไม่สนใจว่าบนเวทีกำลังทำอะไร แต่มันก็แลกมาด้วยโชว์ที่อลังการครับ ทั้งเวทีสถานที่พลุ การเปิดตัวอะไรต่างๆ ที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญเม็ดเงินที่มีมูลค่ามหาศาล ด้วยความน่าสนใจเหล่านี้เองครับทำให้ WWE มีการดีลสัญญาที่จะโชว์ในซาอุดิอาระเบีย ยาวนานถึง 10 ปี โดยการจัดศึกใหญ่ปีละ 1-2 ครั้ง ก็จะได้รับเงินมากถึง 50 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1,500 ล้านบาทไทย เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ใครก็อยากจะไปจัดที่นั่นนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยศึกใหญ่ที่จัดโชว์ในซาอุ มันจะเป็นศึกใหญ่ทั่วๆไปครับ ศึกใหญ่ที่สำคัญมากๆอย่าง WrestleMania และ Royal Rumble เนี่ยยังไม่เคยปรากฏขึ้นที่นั่น ด้วยความสนุกสนานและการพูดถึงไปทั่วโลกจาก WrestleMania 40 ก็ทำให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยสนใจศึกที่ใหญ่ที่สุดของ WWE เช่นเดียวกัน และนี่คือเหตุผลในการเซ็นสัญญาเพิ่มเติมครับ มีรายงานออกมาว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องการ 2 ศึกใหญ่ที่อยู่กับ WWE มาอย่างช้านาน อย่าง WrestleMania และ Royal Rumble โดยมีการชี้แจงว่าการนำ2ศึกใหญ่นี้ไปจัดที่ซาอุ ทาง WWE เนี่ยจะได้รับเงินมากขึ้นกว่าปกติ และถ้าเป็นไปได้การจัดศึกใหญ่ทั้ง 2 อย่างนี้จะเริ่มขึ้นในปี 2026 หรือว่า 2027 นะครับ ผมมองว่าถึงแม้บรรยากาศของแฟนๆ ในโซน VIP ที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันจะดูเละเทะไปสักหน่อย ต่างจากประเทศอื่นๆนะครับที่พวกเขาจะเชียร์และนั่งดูอยู่แทบจะตลอดทั้งโชว์ แต่ด้วยการที่ได้เงินมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าที่จะทำคือ 1 โชว์ได้ 1,500 ล้านอะทุกคน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าศึกใหญ่ปกติของ WWE เนี่ยได้รับเม็ดเงินประมาณเท่าไหร่ต่อการจัด 1 ครั้ง แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเยอะเท่าซาอุแน่นอน เพราะว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ยนะครับ WWE สามารถจ้างนักมวยปล้ำชื่อดังให้มาปรากฏตัวในซาอุได้ โดยจ่ายเงินนับหลายล้านเหรียญในการปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นต้องบอกว่ากำไรที่ได้จากซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันมากพอที่จะเอาไปทำอะไรต่างๆได้มากมาย เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสัญญาเพิ่มเติมอันนี้เนี่ยจะมีผลอย่างไรกันแน่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ หรือว่าใครอยากสนับสนุนเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ